ถ้าสหรัฐเข้ามามีบทบาทในปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา เรื่องนี้จะไม่ใช่แค่ไทยกัมพูชาอีกต่อไปครับ แต่จะกลายเป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งอาจจบลงได้หลายแบบ ขึ้นอยู่กับวิธีที่สหรัฐเลือกเดินครับ หนึ่ง บทบาทสหรัฐในเชิงการทูต สหรัฐอาจเข้ามาในฐานะคนกลาง กดดันทั้งไทยและกัมพูชา ให้หันมาเจรจา โดยอ้างความมั่นคงของภูมิภาค และการรักษาผลประโยชน์ของอาเซียน การเข้ามาของสหรัฐในลักษณะนี้มักใช้เครื่องมือเช่น การเรียกร้องให้เข้าสู่โต๊ะเจรจา โดยมีตัวแทนจากมหาอำนาจหรือ ยู เอ็น ร่วมด้วย การกดดันผ่านเศรษฐกิจและความช่วยเหลือด้านการทหาร ผลลัพธ์ที่น่าจะเกิดขึ้นคือ ไทยและกัมพูชาอาจถูกบังคับให้หาทางออกแบบประนีประนอม เช่น แบ่งพื้นที่ร่วมใช้ หรือพัฒนาร่วมกัน สอง บทบาทสหรัฐในเชิงความมั่นคง ถ้าสหรัฐมองว่าความขัดแย้งนี้เป็นจุดเสี่ยงต่อเสถียรภาพในภูมิภาค อาจใช้โอกาสนี้ขยายอิทธิพลทางการทหาร เช่น ส่งที่ปรึกษาหรือผู้สังเกตการทหารเข้ามาประจำพื้นที่ ทำข้อตกลงด้านความมั่นคงกับไทย เพื่อทวงดุลอิทธิพลจีน ที่กัมพูชาพึ่งพา กรณีนี้อาจทำให้ไทยมีแต้มต่อ เพราะกัมพูชาจะถูกมองว่าอยู่ฝั่งจีน แต่ผลเสียคือความตึงเครียดอาจสูงขึ้น เพราะกลายเป็นสมรภูมิอำนาจของสองขั้ว สาม ผลประโยชน์ของสหรัฐเป็นตัวชี้ สหรัฐไม่ได้เข้ามาเพราะหวังความสงบเพียงอย่างเดียว แต่เพราะผลประโยชน์เช่น การสกัดจีนไม่ให้ครองอ่าวไทยและกัมพูชา ดังนั้นท่าทีของสหรัฐจะขึ้นกับว่าไทยเลือกข้างหรือไม่ ถ้าไทยประสานกับสหรัฐ ปัญหาชายแดนมีโอกาสจบด้วยการเจรจาที่ไทยได้เปรียบ ถ้าไทยลังเลหรือโน้มเอนจีน สหรัฐอาจใช้กดดันไทยให้ยอมอ่อนข้อ หรือแม้จะปล่อยให้ไทยกัมพูชาขัดแย้งยืดเยื้อ เพื่อให้ภูมิภาคปั่นป่วน ฉากทัศน์จบของปัญหาชายแดน จบลงแบบสันติอาจมีข้อตกลงร่วมพัฒนาเช่น ทำพื้นที่พิพาทเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ หรือแหล่งท่องเที่ยวร่วมภายใต้แรงกดดันของสหรัฐและอาเซียน หรือจบแบบกดดันฝ่ายเดียว ถ้าไทยได้การสนับสนุนสหรัฐเต็มที่ กัมพูชาอาจต้องยอมถอยเพื่อลดแรงกดดันจากโลกตะวันตก และสุดท้ายจบแบบค้างคา สหรัฐเข้ามาแต่ไม่จริงจัง เพื่อใช้เป็นเวทีการเมืองถ่วงดุลจีน ความขัดแย้งจะไม่ปะทุรุนแรง แต่ก็ไม่ถูกแก้จริงๆ โดยสรุปถ้าสหรัฐมีบทบาทปัญหาชายแดนมีโอกาสจบด้วยต่อเจรจาที่ไม่ใช่ไทยเขมรสองฝ่ายเท่านั้น แต่กลายเป็นเวทีมหาอำนาจ ไทยจะได้เปรียบหรือเสียเปรียบขึ้นอยู่กับว่าเลือกวางตัวแบบใด แต่อย่างไรก็ตามครับ คนไทยเป็นชนชาติที่รักสงบ หากกัมพูชายอมเจรจาอย่างจริงใจ ไทยก็พร้อมเจรจาทุกเมื่อ แต่หากยังเล่นแง่อยู่เหมือนที่ผ่านมา อาจจบโดยการปะทะใหญ่อีกครั้งก็เป็นได้